สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะสอนท่า Side Plank นะครับท่า Side Plank เป็นการเกร็งตัวโดยที่เราหันข้างอยู่ ซึ่งจะบริหารกล้ามเนื้อท้องด้านข้าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่านี้ทำยังไงครับ สำหรับท่าเริ่มต้น Side Plank นะครับให้นอนตะแคงข้างนะครับแบบนี้นะครับ โดยที่แขนเนี่ยวางลงไปให้ข้อศอกเนี่ยรับน้ำหนักของเรา โดยที่ส่วนข้อศอกเนี่ยอยู่ตรงกับหัวไหล่ วางลงไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับวางให้ดีเพราะมันเป็นจุดรับน้ำหนักของเรา ส่วนขาเนี่ยให้เหยียดตรงลงไปขาด้านบนวางอยู่บนขาด้านล่างให้ขนาดกันพอดี โดยที่ให้ส้นเท้าเนี่ยกับข้อศอกอยู่ในเส้นเดียวกัน เริ่มต้นให้เกร็งตัวขึ้นมา โดยที่มีแค่ข้อศอก กับปลายเท้าที่แตะพื้น แล้วก็เกร็งตัวอยู่อย่างนี้นะครับลำตัวให้พยายามตรงเกร็งขามันจะได้กล้ามเนื้อท้องด้านในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเกร็งค้างไว้ ข้อควรระวังนะครับก็คือบางคนอาจจะแอนไปข้างหน้า มันจะทำให้ทรงตัวไม่อยู่ เพราะฉะนั้นตัวจะต้องตรง ไม่ก็อาจจะแอนมากเกินไป อันนี้ผิดนะครับ เมื่อทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ควรทำอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะได้กล้ามเนื้อท้องทั้งสองด้าน สำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยค้างไว้ให้ได้นานที่สุด ที่ดีก็คือประมาณสัก30 วิ เมื่อแข็งแรงแล้วก็ควรที่จะค้างไว้สัก 60 วิครับ